ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ຊິພາມາຮຽນເຮັດກຸนเชียงเนาะ หรือว่าไส้กรอกหวาน สูตรง่ายๆ รสชาติแซ่บแน่นอนเลยเนาะ ใส่หมูบดอยู่สองโล แล้วก็สิใส่น้ำมันมันห้าขีดหรือว่าครึ่งโลเนาะ ซอยให้เป็นตอนน้อยๆแบบสิ ใส่หนังหมูหรือว่าใส่น้ำมันมันก็ได้เนาะ ลืบเอาแต่น้ำมันมันก็ได้ ก็มาผสมกันเลย สำหรับเครื่องปรุงก็สิมีรสดีบ่วงหนึ่ง น้ำซีอิ๊วขาวสามบ่วง แป้งข้าวโพดสามบ่วง พริกไทยดำบ่วงหนึ่ง น้ำตาลทรายดำสี่บ่วง แล้วก็สิมีผงอบหมูแดงสองบ่วง แล้วก็สิมีบักเผ็ดเกาหลี ใส่เพื่อเพิ่มสีสัน สำหรับรสชาติมันจะบ่ได้ออกเผ็ดปานใดเนาะ หรือสิใส่ผงปาปริก้าก็ได้ แล้วก็สิมีเหล้าจีน ก็มาผสมกันเลย พริกไทยดำบ่วงหนึ่ง รสดีบ่วงหนึ่ง น้ำซีอิ๊วขาวใส่อยู่สามบ่วง แล้วก็น้ำตาล น้ำตาลอ้อยใส่อยู่สี่บ่วง อันนี้แป้งข้าวโพดสี่บ่วง หรือว่าแป้งสาลีเนาะ ผงเอือบหมูแดงสองบ่วงตักกิน แล้วก็สิมีบักเผ็ดผงของเกาหลี สิใส่อยู่ประมาณสามบ่วงตักกินเนาะ เพื่อเพิ่มสีสัน เหล้าจีนใส่อยู่สามบ่วงตักกิน ก็สิมาซาวเลย ผสมให้มันเข้ากันดีๆเนาะ ก็สิมายัดเลย สำหรับอุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็สิมีปากขวดน้ำแนวนี้เนาะ ตัดเอาแต่คอมันแล้วก็เจาะฝามันให้เป็นรูแบบซี้ ก็สิมีไส้ สำหรับไส้นี้ล้างก่อน ทำความสะอาดดีๆ แล้วก็มาแหย่เข้าฝามันแบบซี้ ก็มาตีปากไส้ ซุบเข้าไปเลย แล้วก็อัดฝาไว้ มันก็จะแก่นจะแน่นดีเนาะ มันก็บ่หลุดเวลาเราแหย่เวลาเรายัด ยัดแล้วแล้วเนาะก็สิได้เป็นแบบซี้ จะบ่ได้ยัดแก่นหลาย ยัดเอาหลวมๆหน่อยหนึ่ง สำหรับไส้กรอกหวาน เพื่อเวลาเราตากมันจะค่อยแห้งดี แล้วก็สิไปตากแดด ตากแดดประมาณสองหาสามมื้อ ขึ้นกับสภาพของแดดเนาะ คันแดดแรงก็สองมื้อ